สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แพรวพราวเผยสิ่งที่ผ่านมาคือบทเรียน ราคาแพง จากนี้ไปจะมีสติและทำแบบนี้ ป๊าดเกิดอีหยังขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้เนาะครับล่าสุดเลยนะครับทางคุณแพรวพราวนะครับเพื่อนก็ได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับพี่น้องผ่านเฟซของทางคุณพัฒนันทศรักษานะครับเราโพสต์แบบนี้นะครับเราโพสต์ว่า เมื่อมองกลับไป เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ในค่ำคืน ที่มืดมิด ทำให้เห็นดาวที่ชัดเจนขึ้นนะครับก็เป็นคำคมนะครับพี่น้อง ในวันที่เราล้มมีใครบ้างที่เคียงข้างเรา ขอบคุณหัวใจที่เข้มแข็งของตัวเอง ขอบคุณครอบครัว วงเล็บสองเต้าของแม่ก็คือลูกเราเนาะครับพี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องทีมงานทุกคน ที่สำคัญคือแฟนคลับที่คอยส่งกำลังใจให้ไม่ขาดสายวสันครับนะครับต่อมานะครับสิ่งที่ผ่านมาคือบทเรียนราคาแพงแห่งชีวิต นะครับผมเพิ่นว่าคือบทเรียนนะครับสิ่งที่ผ่านมานะครับพี่น้องเป็นบทเรียนราคาแพงเลยแห่งชีวิตนะครับ ต่อไป ก้าวอย่างมีสตินะครับก็บอกเจ้าของว่าให้ก้าวอย่างมีสติให้มีสตินะครับหลังจากนี้ไปนะครับ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งขึ้นอย่างทวีคูณ ทำทุกวันให้มีความสุขวสันครับ โฟกัสคนที่เรารักและรักเรา พร้อมลุยเต็มที่ทุกบทบาทและหน้าที่นะครับแฮชแท็กซื้อเพื่อนนะครับพี่น้องนะครับกับหมอลำแพรวพราวแสงทองลุยว่าสั่นครับแล้วก็เป็นรูปนะครับเป็นรูปเราใส่สุดนะครับพี่น้องก็สิเป็นสุด ของฤดูกาลแล้วนะครับพี่น้องสุดการแสดงของการเปิดฤดูกาลใหม่แล้วนะครับพี่น้องนะครับหลังจากนั้นนะครับทาง FC ก็เลยเข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายพี่น้องนะครับหลังจากได้เห็นโพสต์ของคุณแพรวพราวแล้วนะครับท่านนี้บอกว่าขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้บอสแพรวตลอดไปนะคะว่าสั่นครับ ท่านต่อมาบอกว่าสู้ๆหนูดีที่สุดแล้วว่าสั่นครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งพี่น้องท่านนี้บอกว่าเธอมันแกร่งค่ะนับจากนี้ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆค่ะ แต่ความสวยบอกเลยเพิ่มมาเยอะมากค่ะว่าสั่นครับก็เข้ามาชมมาย่องนะพี่น้องว่างามขึ้นหลายประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผม พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ แพรวพราวเผย สิ่งที่ผ่านมาคือบทเรียนราคาแพงนะครับ จากนี้ไปจะมีสติและทำแบบนี้ ทำแบบนี้ก็คือความหมายลาวกะสิโฟกัสนะครับกับความสุขของเรานะครับพี่น้องนะครับ รักคนที่เรารักแล้วก็คนที่รักเรานะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ